คุณผู้ชมต่อกันที่ข่าวนี้ดีกว่าเมาส์กันไป
อืม
ว่าบ้านพี่พีททองเจือ100
ค่ะ
ล้าน
อุ๊ยก็ระดับนั้นก็100 ล้านก็ได้อยู่พี่พีเขาก็รวย
เธอจ๋าพี่พีทบอกว่า stop ก่อนจ้า stop ความคิดเธอจ้า
ฮะ ไม่ถึงเหรอ
มันไม่ถึงอย่าไปเวอร์ขนาดนั้นพี่ก็ตั้งใจทำงานแล้วก็ทำสิ่งนี้แหละบ้านนี่แหละให้ดีที่สุด
อ้าวเหรอ อ้าว ค่ะ เนี่ยมันใหญ่ขนาดนี้ไม่100 ล้านเหรอขวัญ
เธอจ๋าตอนนี้คืบหน้าไป 90% แล้วค่ะแล้วก็ติดเบรกเลยนะค่ะเมาส์มาราคามันไม่ถึง100
อืม
ล้านนะเธอจ๋าและสาเหตุที่ไม่ถึง100 ล้านก็เพราะว่า
ค่ะ
มีบริษัทที่ควบคุมตัวเลขให้อย่างชัดเจน
อืม
คุณพี่ลดมากค่ะ
คนอื่นเนี่ยเขาอาจจะอยากอวดบ้าน100 ล้านพี่พีทเขาถ่อมตัวนะ
นี่ไง
ถึงอย่างงี้เออ
เขาบอกว่าทำให้งบประมาณเนี่ยมันไม่บานปลายโอ้คุณพี่รอบคอบมากอีกอย่างนะถ้าย้อนกลับไปตอนคุยราคากับทีมงานเนี่ยก็ตกลงกันด้วยตัวเลขมาแบบชัดเจนแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ยืนยันว่าไม่ถึง100 ล้านแน่นอนคุณผู้ชมค่ะก็99เท่านั้นเอง
อาไม่ใช่
<laughs> อีกนิดนึง
<chuckles> ค่ะ
ส่วนความคืบหน้าตอนนี้ค่ะ 90% แล้วคิดว่าไม่เกิน 2-3 เดือนนะหรือก่อนสงกรานต์น่าจะได้เข้าอยู่แน่นอนเพราะว่าทุกวันนี้ก็พยายามเร่งตลอดเลยส่วนที่หลายคนสงสัยว่าทำบ้านมาเกือบปีแล้วโอ้ยยิ่งใกล้เสร็จแบบนี้เจอปัญหาจุกจิกอะไรบ้างไหมพี่พีทบอกเลยนะคะไม่เคยเจอปัญหาอะไรเลยสักนิดทีมงานช่างเก่งมากอยากรู้จักเลยค่ะทีมงานช่างเนี่ย
ก็เป็นบ้านที่แบบสาวๆที่บ้านคุณเจงแล้วก็ลูกๆก็ทำกัน เราก็เหมือนเป็นแค่ผู้ช่วยเฉย อันนี้ประมาณ 90% แล้วครับ 90% แล้วครับ ใกล้เสร็จแล้วโอ้โหขนาดนั้นเลยไม่ถึงขนาดนั้นมั้งไม่ถึงขนาดไม่ครับไม่ครับ เพราะว่าเราใช้บริษัทใหญ่ทำงานเขาก็จะ มีตัวเลขที่ค่อนข้างชัดเจน ไม่งั้นบริษัทเขาก็ เหมือน ทำงานไม่ถูกระบบด้วย ก็เพราะตรงนี้มันก็ช่วยได้เยอะจริงๆจริงๆทำมาแค่ไม่เกือบปีเองครับถือว่าเร็วมากนะครับ ถือว่าเร็วมาก นี่ก็เหลืออีกนิดนึงแล้วก็ขั้นตอนตกแต่งก็เสร็จแล้วครับเร่งเร่งมากเลยครับเร่งสุดๆ อยากให้อยู่ภายใน 2-3 เดือนนี้ให้ได้
อืม
ไม่ใช่อะไรเมื่อกี้คุยกับคุณเชอรี่นะคะเพราะบ้านนี้เขารู้จักใช้เงินเฟอร์นิเจอร์ที่จะเข้ามาเขาก็คิดแล้ว
ค่ะ ใช่ คิดแล้วคุณเจงอะเก่งมากเขาไปบุกถึงแหล่งเลยว่าที่มาที่ไปเฟอร์นิเจอร์ยังไงที่มันราคาถูกและคุณภาพดีสุดยอด
คุณผู้ชมค่ะ ใช่ใช่ เนี่ยภรรยานี่สุดยอดมาก
ใช่แล้ว